อ่ะ กุมารทอง <laughs> นี่ หายากนะทุกคน กุมารทองหลวงพ่อสินครับวัดละหารใหญ่นะครับนี่ อุดผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นี่เป็นมวลสารหลวงปู่ทิมนะ นี่แล้วก็มวลสารของพ่อสินเองนะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ นี่กุมารทองขนาดบูชาหายากแล้วนะครับนี่ ด้านหลังเขียนอะไรเนี่ยอ่ะ นี่ปี58ครับ ปี58ครับผมนี่ เห็นไหม นี่ทอดกฐินเนาะวัดละหารใหญ่ นี่ลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ย หลักๆเลยเนี่ย สองท่านเนี่ยก็คือหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อสินนี่แหละครับ กุมารทองท่านหายากนะครับนี่สวยมากนะครับ